ว อีหลาน้อยขึ้นมาแต่เว้นแต่ว่ามื้อนี้ไหม
น้องพบกับมาแล้ว
น้องฟุกไอ้ห้อยฟุกเหรอ ไอ้ห้อยฟุกก็มาแล้ว ไอ้พบ กินข้าวกับหยังลูก
ข้าวกับหยังบอกแม่
แนะนำสองขวดก่อนเด้อครับ
เออ คือเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บ
กินเป็นเบิดติแนวนี่
กินเบิดเบิดบ่ปลาละเพ็ดปลาละแซ่บ
ฮะ กินเป็นเบิดซุอย่าง เผ็ดกับเผ็ด
เพ็ดบานนี่
มื้อคืนไปนอนไสลูก
ขึ้นไปนอนบ้านอันญาติจ้ะแม่
ญาติ
จ้าเพิ่นมาอั่นเปิดโรงใหม่อยู่ สระบุรีค่ะ
อ๋ออยู่ไกลนี่บ่ไกล
เลยไปนอนน้ำเพิ่น จ้าอยู่ใกล้ๆค่ะห่างกันแค่10 กิโล
เออใครอยู่เดะล่ะ นางจะได้รู้ว่าเออการไปการมาการอยู่การกิน
แม่นจ้า
หัดไปแต่เดี๋ยวนี้ล่ะ มื้อคืนเป็นใดได้ติปหมานบ่ลูก
ได้หลายอยู่จ้ะ
ฮะ
ได้หลายอยู่จ้ะ
ป๊าดได้หลายหลายปานใด ฮะ
จ้ะบ่ได้นะ
ได้หลายปานใด
<laughs> ก็โซเฟียบ่ได้นะ
เอามาแบ่งให้ย่านำตัวค่ะมันได้หลาย
แม่
<laughs> ครับผม เอามาแบ่งให้ย่าด้วยถ้ามันได้เยอะนะ
ค่ะ โซเฟียสิว่าจะซื้อน้ำกินมาฝากเลยล่ะ
<laughs> เออนั่นแหล้ว
แม่กินข้าวไป
กินแล้วบ้างหั่น
กันดูชำนาญนะแม่
ฮะ
ไม่กันดูชำนาญนะ
โอ้แม่กันโอ้แม่กันขายน้ำอยู่
ขายน้ำอยู่
<laughs>
ขายน้ำอยู่จ้า
ตังมาจ่ายด้วย
กินน้ำ
เดี๋ยวแม่จ่ายเดี๋ยวแม่จ่าย
ก็สิกินได้เบิดซุแนวแม่นบ่
กินได้เบิร์ดจ้าแม่
อยู่ง่ายกินง่ายคืออีสานบ้านเฮานี่ตัว
แม่นจ้า
แต่ว่าอันนี้เขาพูดน้องมี
เอาปุ่นบ่มี
ออมบักหอยออมหยังเราก็มา
เอออ้อมบักหอยก็กินเป็น
กินวันนี้แหน่เบิ่งหลานแม่กินได้ผลอีหยังเนี่ย
โอ้ย อิหยังอ่ะ
ดักแด้
ดักเดีย
กระดักกระแด้กระดักกระแด้โอ้ย
แม่นั่ง กินดักแด้
ดักแด้ก็กินเป็นพี่น้องเอ้ย
กิน มันก็ตำหูแซ่บ
โพดโพ ฝรั่งก็จะฝรั่งอิหยังฝรั่งกินเบิ
เจ้าปลาแดก
ฝรั่งมักปลาแดก
ดเป็นเบิดซุแนวกินปลาแดกปลาดาก็กินหมด
หอมนะแม่มันว่า
อืม
ปลาแดก
มันก็มีเสื้อแม่หลายเนาะเสื้อแม่
ตีเป็นในวันนี้อันไหนแซ่บมาแซ่บหมดจากเมื่อได้แม่
เออ
แล้วมากินต้องกินง่าย
บัดนี้อั่นผู้ติด ผู้อั่นติดต่อยห้อยตามนั่นก็มาจั่งใดมาอยู่จั่งใด
หนูบอกค่ะ
เออ
หนูกะเฮ็ดร้านเสริมสวยแต่เพิ่น5 ปี
ติ
แต่เพิ่นอายุ5 ปีเพิ่นก็ไปแต่งหน้านำหนูจักกันเที่ยแรก
โอ
ไป้เฮ็ดร้านเพิ่นก็มาจ้างแต่งหน้าแม่นบัดนี้ก็ได้เซาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดอั่นสำนักงานหมอลำเลย
ย้อน อยู่ร้านเสริมสวย ติเจ้าน่ะ
แม่นค่ะเดี๋ยวนี้ก็ไปงานเด็กน้อยก็แบ่งเฮ็ดแดนเซอร์รับงาน
โอ้เจ้าเฮ็ดสำนักงานหมอลำอยู่ไส
อยู่ร้อยเอ็ดเฮานี่แหละค่ะแม่นโพนทอง
ติ
นำกันแต่ว่าอยู่ในตลาด
อ๋อ อืม
กะลึงกะแก่นกันมา5 ปี
โอ้ก็เลยได้
ก็ไปก็เห็นแววกับพาไปคือในบ้านนะครับพาไปหม้องนั้นหม้องนี้ก็ไปนำกันไป้สิ
โอ ติ
ถ้าบ่ไปแต่4 ปีที่แล้วก็บ่มีมื้อนี้ถ้าเฮาถิ่มแต่มื้อ๊พู้นแล้ว
โอ ยบัดนี้มาอยู่สาวน้อยบัดนี้จั่งสิระเบิดเถิดเทิง
ก็สำบายแล้ว
หาวว่าสั่นนะแม่
ห่าวแรง
เขามาเข้าโรงเรียนกันยังว่า
ป.ใดก่อ
ป.6 กันนะลูก
ป.6
จ้ะ
สุดยอด สุดยอด ป.6 10เท่าใด10 ปี 11 ปี
12จ้ะ
12 ปี
สองบ่ทันได้เต็มอยู่นะมันเกิดปลายปี
เออ น้องนีนาน้องนีนาหัวแต่ได้ป.5 ป.4บ่ ป.3 ป.4ก็สิส่ำกันนี่ล่ะกำลังสิเป็นสาวน้องนีนาของอันผู้ใหญ่บ้านสายจวด
จ้า
อืม
เด็ด
แต่ที่บอกแม่คือว่าพอดีอยู่
พริกสองหน่วย
บัดนี้ไปอยู่นำแม่ก็อยู่ได้อยู่ง่ายกินง่ายกินเบิ
โอ้แสดงว่าหลานกินอันนี้เนาะ
จ้า
ดซุแนวกิน
กินได้ทุกอย่างล่ะ
แม่พากินหยังก็กินได้เบิดซุแนว
จ้า
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมักร้องมาลำแต่น้อยๆ
อื
3-4 ปีเพิ่นเว้าเป็นก็แม่เพิ่นก็สอนร้องเพลงเก่ง
ม ติ เดี๋ยวนี้ต่างประเทศเว้าเป็นบ่นี่
ต่างประเทศก็ได้แน่อยู่
ได้แหน่อยู่ เออ
หน่อยแล้วจ้า
บัดทีนี้ พอเราเฮ็ดสำนักงานหมอลำแล้วเราก็เลยมีหน้างานออกเวลาหนูไปงานก็ไปนำกัน
อืม เออ
ไอ้อันนี้ก็ไปร้องพอได้ค่าขนม พี่สาวเราอีกพี่อาย
เออ
ทีนี้ก็ไปออกงานโรงแรมอีก
บ่
ก็ร้องเพลงเก่ง
อื
พี่สาวอีกค่ะพี่สาว
มติอ้าวมีพี่สาวอีกติ
พี่สาวว่าสิเอามานำเพิ่นก็ไปงานนอกให้คุณแม่
บ่
ก็บ่ได้มาจักเที่ยแม่
จักหน่อยนี่ก็สิไปงานอิเวนต์งาน อันนั้นอันนี้เว้ย
เราก็เลยมีความมั่นใจที่หนู
มีแววแล้วเดะมีแววแล้วเดะ
เราก็เลยมีความมั่นใจในตัวเองสูง
อีหล่ามั่นใจในตัวเองแม่นบ่
มีความมั่นใจ
ความฉลาดเฉลียวน้องบ่ธรรมดาเดะ
มาบ้านเขาก็ว่ามั่นใจเนาะผู้เฒ่า
อืม
อาจจะต้องปรับบริบทผู้เฒ่านำ
นางก็เก่ง เก่งทุกอย่างต่อไปนาง
มีรายได้แต่น้อยเลี้ยงแม่
อืมสิคือกันกับอุ๋งอิ๋งเนาะ
แม่นค่ะ
อุ๋งอิ๋งกับแม่ก็ได้
ตอนนี้เดียวกัน
เพิ่นกับปุ๊บคือกัน
พึ่งพา เออ
ว่าช่วง แล้วก็ช่วงมันก็มีช่วงลำบากเนาะแม่เนาะ
แม่น
บ่ผิดผู้ใดก็ลำบาก
ช่วงบ่มีผู้ใดหาให้สิเราก็บอกว่าจะหาไปเลี้ยงแม่เองว่าซั่นว่า
เออ
เอาขนมไป
เพิ่นก็เลยมาเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เลยมัก
เออต้น
เอาขนมไปขายโรงเรียน
พี่อุ๋งอิ๋งก็เป็นต้นแบบเลย
ไปโรงเรียนน่ะขนมก็ขายได้แม่หนูก็เอาขนมให้ไปขายเพิ่นหนูเฮ็ดขนมให้ลูก
บ่ เออ
เราก็เอาเบานี่ไปขายลงทุน200ได้เงินกลับมาหาคน
ไปขาย
ป๊าดเก่งแท้
ดีๆเงินเป็น
เพื่อนอุดหนุนดีดี
นางเว้าเป็นแหมเว้าจิลิกจอกหลอก
ดีๆเงินก็เป็นแพงเงินก็เป็น
เว้าเอาเงินเอาทองเว้านำคนเว้านำจิลิกจอกหลอกเป็นแหมฉลาด
สาธุ
เก่งเก่งเก่งสุดยอดเลยเนี่ยน้องโซเฟียเนี่ย
เอา
เป็นลูกแม่ค้า
อีหล่า
ของไปขายโรงเรียน อัน
หมู่พวกก็สิบ่แต่ผู้ซอยไปขายฮอดครูให้ครูพู้นแหล้ว
แม่นจ้ะ
เอาบาวนี่ไปขายละจำได้เวลาเอาไปขายละกะเพิ่มกำไร3
<laughs>
บาท
เออ <laughs>
จาก 200ขายได้กำไรเพิ่มมาอีกเป็น3แล้วเป็น500
ว่าขัด เขาส่งแม่ 3 บาทบวกอีก3
เออฉลาดอีหลีว่ะ
บาท
<laughs> โอ้รู้จักเฮ็ดเอาหาเงินหาทองแต่น้อยให้นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเด็กน้อย
บ่อายบ่ให้อายได้แม่
ว่าไปแล้ว ว่าไปแล้วตอนนี้มูมันยังถามหาอยู่เด้
ทำหาแนวกินใช่ไหม
เมื่อใดเขาบ่ได้มางานก็ได้ไปขาย
เออ
ตอนนี้มันต้องสั่งเขาไม่ทำไม่เป็น
บ่ได้แนวหนึ่งก็หาแนวหนึ่งว่าติหาเงินคล่องแคล่ว
แม่ก้อย
เว้านำหมู่นำพวกเขาก็สิซื้อดีเนาะเพราะว่านางเป็นคนเว้าเป็นฉลาด
เพิ่นเว้าเป็น
ปากมันยังบัดนี้กล้องได้ลูก
รู้จักไหม
ข้าวโพดเขาเกียว
<laughs>
เขาพูดเขาเกียว
เขาบอกแล้ว
โอ้ยเนาะ
เอ๊ยเอาตามสบายโลดลูกตามสบาย
เอาเรียวๆเนาะแม่เนาะ
เขาพูดเขาเกียว
อืม บ่เป็นหยังอันนี้คือเด็กน้อยเขาบ่ถือบ่สาดอกเ
แม่
แม่จ้าแม่
พิ่นก็เบิ่งแบบว่า
ต้องเอาไปเนาะแม่เนาะ
เออ เบิ่งไปเรื่อยๆตามประสาเด็กเพิ่น
ไอ้จำคำปิดเพปิดกล่องว่าไหนอยู่
ฟังเด้อ
ว่า
โหดโพบอกโมบักแตมจวดจัด ฟาดบึม
พะนะ
บ่แม่นเอามาหลุดเถอะเอามาหลุดเถอะ
<laughs> เบิ่งๆ ย่าจะบอกใหม่ ย่าจะบอกใหม่ บัดสิปิดคลิปเด้
ไม่สามารถเอาพูดออกดัง
บัดสิปิดคลิปพู้นเด้ บัดสิปิดคลิปเอาใหม่เอาใหม่
เป็นไงก็ใส่
โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ
เนี่ยสอนบอก
เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ
เอามาหลุดเถอะก่อน
บัดเอามาโลดเถาะสุดท้ายพะนากร
พนากร
โอเคแต่ว่าเมื่อวานยายบอกว่า
เออ
เอามาหลุดเถอะก่อน
<laughs> เออ บอกเที่ยเดียวจื่อได้เสยอะ
เอาซ้ำนี่แหละ 11 ปีซ้ำนี่แหละ
เอ
เป็นจะเป็นนางเอกบ่แม่เป็นนางเอกกับนครบ่
อ ฉลาดอีหลี ต่อไปมันก็สิเทิงละคร มันก็สิเป็นเทิงอันอีเวนต์ มันก็สิเป็นเทิงหมอลำเบิดซุแนวนั่นตั่ว
งั้นเป็ดตัวยางหนดเนาะแม่กับใจมันเอาเนาะ
มันเป็นซุแนวโลดแหล้ว หุ่นหน้าตานางก็ได้หมด จมูกก็ไม่ได้เสริม
ว่าเอาแม่บ่ว่ามาแล้วใจเอาครับพ่อมูห่าวแต่เนี่ยขึ้นรถพันรับโอ้ยรับเลย
จมูก เอายามพักผ่อนก็ให้นางพักผ่อนตั่ว ก็ธรรมดา
บอกค่ะคือรถแอร์มันตีหนาหลังสิ
เออ
เวลาไม่รู้ตัวได้หันมาทั้งรถหละล่ะ
น้องคอยบอกกันสองคนหันมาส่งนำหนารับแล้ว
<laughs>
ไม่ถามเก้ากัน
เออ เออ สุดยอด สุดยอด สุดยอดอีหล่า ตั้งใจเฮ็ดเอาเด้อลูกเด้อ จักหน่อย
ฝากช่องครับฝากช่องครับช่องคุณแม่เร็ว
จักหน่อยนี่ก็ปีหน้าปีฮื้อนี่ก็ เอา
ค่ะฝากช่องน้องโซเฟียนั่นเลยนะคะโซเฟียเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ค่ะ
อาบน้ำสองอันนี้หนูใช่ไหม
ลำเพลิน Official <laughs>
เจ้าใจ
ลำเพลินอัปปะเซียว
Official <laughs> โอ้ เงิดหลาย จั่งใดจั่ง อั่น ฉลาดเฉลียวคักกว่าผู้ใหญ่พู้นแหม บ่มีอายเนาะ สุดยอดเลยอะ หนูน่ะสุดยอดเลย
เป๊ปซี่
ค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้10ขวดละ10 บาท
มันมั่นใจมันล่วงมาแล้วดึงไว้
ฮะ
คือแม่เห็นนั่นแหละ
เออ
ป่านนะเขาหลดแลนน้ำกูเขาอยากไม่อันตรายแหมเขาอยากไม่อันตราย
<laughs> แล่นนำคุบเอาติ <laughs> แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเจ้าของเด้ออีหล่าเด้อ
เขาอยากไม่อันตรายแต่ว่าเราก็ว่าบ่เป็นอย่าง
สมมุติว่า
ความปลอดภัย
อีกจักหน่อยก็สิว่า โอ๊ย เห็นผู้บ่าวบัดมาแลแทดๆปานนำผู้บ่าวบ่เอาเดะบ่เอานะบ่เอานะ
ตอนนั้นบ่ปานใด
เออ ตอนนี้
ไม่ดีไม่ดี
ตอนนั้นบ่ปานใด
ก็แม่นอยู่ตอนนี้อะเออ
มันมา
ตอนนี้อะ แต่ว่าจักหน่อยเป็นสาวพู้นแหล้ว 4-5 ปีไปอีกพู้นแหล้วเนาะ
เออจะพูดมาหยามมันบ่แม่
เออ บ่อึดแต่ผู้สิมายามเดะ แฟนคลับ FC หลาย ไปจ้องผู้นั้นจ้องผู้นี้บ่ได้เดะ จ้องในทางที่ถูกต้องมันบ่เป็นหยังเดะ
อยากให้เอาลูก
<laughs> เออ เราหาเงินนะลูก เราถือว่างานของเรา
เรียกพี่เจ้า
เออ งานของเรา
พี่แก้ว
แล้วเรามาหาเงินหาทอง
เอาไหม
เอาที่ว่าหาเงินเลี้ยงแม่ แล้วก็ตัวเอง อนาคตข้างหน้า บ่แม่นสิอยู่ส่ำนี้เดะ ปู่เบิ่งให้แล้วเดะ ปู่เบิ่งให้แล้วเดะว่า
เอาน้อยร้อยล้าน
อนาคตหนูอะไม่อยู่แค่นี้นะ หนูจะหลาย ๆ อย่าง มีพรสวรรค์หลาย
มากินข้าวลูกมากินข้าว
ๆอย่างค่ะ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวย่ามายามใหม่
ขอบคุณค่
เอา
ไม่อยากแต่ง
ะ
กินข้าวให้แซ่บๆ
ตัว
ขอบคุณค่ะ
แต่งตัวให้สวยๆเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวย่าจะมาถ่าย
ไม่รุ่นว่าใส่สีใด
มื้อนี้สิใส่ชุดสีหยัง เดี๋ยวย่าจะมาหาใหม่เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เอา โพดโพ
โอดโป้บักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ่มพัน เอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะ
เฮ้ยสุดยอดเลย <laughs> เก่งเก่งคักพี่น้องน้องโซเฟียแหม
โอ้ยน้ำตาแตก
ป๊า ดขนาดมื้อเดียวเด้มื้อวานนี่ได้ยินยาเว้าซ้ำนี่
ทำไมต้องจำมาได้เนาะ
เออได้ยินยาเว้าคำเดียวเลยนางละจื่อได้เบิดแหม
ลืมปืน
เป็นเชียร์ของน้องป๊าดฉลาดมากเลยเอาขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ค่ะมากนะ
ลืมปืน
ะ